สวัสดีพี่น้องมาเด้อกะเพราเนื้อหมูสับ กะเพราเนื้อสับ ผักคะน้าไข่เจียวครับมามามาแซ่บๆนำกันครับ ทุกท่านทุกคนที่มีปลาข้ามี เนื้อลงไป ใส่บ่ต้องใส่หลาย ใส่หน่อยเดียวพอ เดี๋ยวมันสิเค็ม มาทุกท่านทุกคน กะเพราเนื้อสับ แซ่บๆนำกันแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำเก่าคือเดิมล่ะพี่น้อง ปฏิโทคนน่ะ แซ่บที่ละ คักขนาดคักขนาด แซ่บๆ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณมาแย่ง ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจให้ขอบคุณหลายๆครับ ชิมเลย ชิมดูก่อน เข้าท่า สุดยอด อร่อยอร่อย แซ่บอีหลีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ กะเพราเนื้อสับ สุดยอด
เอาให้หนูดูมี140
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณเบิ่งมาแย่ง คักขนาดคักขนาด ดูนะ เขียวเลย แซ่บๆนำกันพี่น้องป้องปาย ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณเบิ่งมาแย่ง ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ขอบคุณครับ กะเพราเนื้อสับ ตัวนาคักขนาด หมุนจานให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บๆนำกันทุกท่านทุกคน ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งครับ แรงเชียร์แรงใจให้ขอบคุณหลายๆครับ เสียงดังแหน่จักหน่อยพี่น้องข้างอยู่ข้างทาง รถหลาย ข้างถนน รถวิ่งไปวิ่งมา เสียงดังหน่อยหนึ่งขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง นี่ละ แซ่บๆนำกันครับ เสียงรถคือดังแฮงเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ มามาแซ่บๆนำกันครับ เอาละพี่น้องรับลาพาจากพี่น้องครับบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เอาละเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำพี่น้อง ลำลาพาจากอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ ชิมเบิ่งอีกจักหน่อยกัน ครับ ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ